ผ้าไหมลายโคมไฟสีชมพูบานเย็นนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สำอางนะคะ อยู่อำเภอชัยบุรีนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ เลือกซื้อนะคะ นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหาชุดไทยนะคะ ชุดผ้าไหมชุดผ้าฝ้ายค่ะวันนี้นะคะ นุ่มใส่แบบว่าเลือกใช้นะคะ เป็นผ้านะคะที่เป็นผ้านำไปตัดเสื้อที่นุ่มบอกว่าเป็นผ้าตัดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยคุณลูกค้าค่ะที่ราคาชิ้นละ490 บาทนะคะ เป็นผ้ารุ่นนี้เลยเป็นผ้ารุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถนำไปตัดเสื้อนำไปตัดผ้าถุงจะนำไปตัดกระโปรงหรือว่านำไปตัดกางเกงคุณลูกค้าออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบเลยนะคะ คุณลูกค้าขาราคาค่าผ้าราคาชิ้นละ490 บาท ราคาค่าผ้าราคาชิ้นละ490 บาทนะคะ1ชิ้นสามารถตัดเสื้อได้1ตัว1ชิ้นสามารถตัดผ้าถุงได้1ผืนนะคะคุณลูกค้านะถ้าคุณลูกค้าอยากสั่งตัดทั้งชุดเนาะอยากสั่งทั้งชุดนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าต้องซื้อผ้า2ชิ้น คุณลูกค้าต้องสั่งซื้อผ้า2ชิ้นนะคะ ทางร้านนะคะ จึงจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อ1ชิ้น คุณลูกค้าขาสั่งซื้อ1ชิ้นนะคะ เช่นสั่งซื้อนะคะนี่เลยค่ะ ผ้าไหมสีเหลืองทอง ผ้าไหมสีเหลืองทองคุณลูกค้าขา1ชิ้น490 บาท นุ่มแถมถุงผ้าให้1ใบนุ่มแถมถุงผ้าให้1ใบใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาจากนั้นค่ะ คุณลูกค้าบอกว่าซื้อสีดำด้วย1ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าขาซื้อ2ชิ้นแบบนี้ ราคาสุดพิเศษเพียง950 บาท รวมไปถึงนี่เลยค่ะ รับโปรโมชั่นของแถมเป็นถุงผ้าแบบนี้ให้2ใบเลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะแถมให้ฟรีแถมให้ฟรีจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเนาะเสื้อที่นุ่มสวมใส่อยู่จะเป็นสีฟ้าราชินีนะคะ แล้วก็สำหรับผ้าถุงผืนนี้คุณลูกค้าขาเลือกใช้ผ้าไหมสีขาวโอโม่ผ้าไหมสีขาวโอโม่คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาหรือว่าจะให้นุ่มตัดให้ก็ยินดีเนาะสั่งตัดเสื้อค่ะ คุณลูกค้าขาราคา 1,390 บาท สั่งตัดผ้าถุงค่ะ คุณลูกค้าขาราคา 1,290 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหน เข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังก่อนได้ คุณลูกค้าชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหน ชอบชุดไหนที่นุ่มสวมใส่คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้นะคะ วันนี้นะคะนุ่มใส่เป็นคอกลมแขนกลีบบัว คอกลมแขนกลีบบัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ รวมไปถึงผ้าถุงผืนนี้คุณลูกค้าค่ะนุ่มตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายนะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะเอว30สะโพก40ความยาวผ้าถุงอยู่ที่37นิ้วไอ้35นิ้วค่ะคุณลูกค้าขาขออภัยค่ะ ความยาวผ้าถุงอยู่ที่35นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลย 1,290 บาทสำหรับผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าเนาะแล้วก็ที่สำคัญคุณลูกค้าค่ะเพิ่มความหรูหราให้กับชุดไทยของเราค่ะ ด้วยเข็มขัดชุบเงินขาว ด้วยเข็มขัดโรเดียมชุบเงินขาวขนาดกลางเส้นนี้390 บาท390 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ เหมือนคุณพี่สำอางนะคะ วันนี้นะคุณพี่สำอางนะคะ สั่งซื้อนะคะนี่เลยค่ะ ผ้าไหม ผ้าไหมลายโคมไฟสีชมพูบานเย็นผ้าไหมลายโคมไฟสีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าคะผ้าไหมที่ราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษผืนละ 1,000 บาทเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ไม่ใช่ผ้าไหมแท้นะคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ไม่ใช่ผ้าไหมแท้นะคะคุณลูกค้าเนาะถ้าคุณลูกค้าโอเคถ้าคุณลูกค้าพอใจคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะคะคุณลูกค้าขาสีชมพูบานเย็นดูตรงไหนนี่ดูตรงบริเวณหัวซิ่นแล้วก็ตีนซิ่นตรงนี้นะคะคุณลูกค้าขาบริเวณหัวซิ่นแล้วก็ตีนซิ่นตอนนี้ค่ะตอนนี้ได้ยินเสียงฝนตกใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาที่ร้อยเอ็ดฝนตกนะตอนนี้นะคะคุณลูกค้าขาที่เรากำลังนะคะจัดทำรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้ฝนตกด้วยนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าสั่งซื้อได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าโอเคในสเปคสินค้านะคะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ไม่ใช่ผ้าไหมแท้เป็นผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอทอดีทอผิวมากๆคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถใส่ได้เลยคุณลูกค้าเป็นแมทใส่ได้เลยคุณลูกค้าค่ะขนาดหน้าผ้าอยู่ที่100เซนติเมตรค่ะขนาดหน้าผ้าอยู่ที่100เซนติเมตรความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรค่ะดูด้านในค่ะเทียบให้ดูแบบนี้ได้เลยทางร้านของเราให้ดูให้ชมแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าสวยผ้านิ่มมากๆอ่ะเนี่ยแค่นุ่มจับก็คุณลูกค้าก็รู้แล้วค่ะเนี่ยผ้านิ่มมากๆคุณลูกค้าขานิ่มนะคะระมุนสุดๆคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอเป็นผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีชมพูบานเย็นจ้า คุณลูกค้าชอบนะคะสีนี้คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะบอกว่ารับนะคะผ้าไหมนะคะลายโคมไฟสีชมพูบานเย็นผืนหนึ่งที่ราคาผืนละ 1,000 บาทนะคะคุณลูกค้าคะช่วงนี้นะคะก็จัดโปรโมชั่นยาวๆกันเลยค่ะคุณลูกค้าขาถึงนะจัดโปรโมชั่นนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่30 เมษายนนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าเนาะนี่เลยค่ะสั่งซื้อผ้ารุ่นนี้สั่งซื้อผ้ารุ่นนี้คุณลูกค้าขาแถมผ้าพันคอขาวม้าให้1ผืนแถมผ้าพันคอขาวม้าให้1ผืนสวยมากคุณลูกค้าขาแถมให้1ผืนแต่นุ่มขออนุญาตเลือกสีให้เป็นผ้าขาวม้าผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคน เป็นผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนเนื้อนุ่มมากเนื้อนุ่มผิวระมุนสุดๆคุณลูกค้าขาสำหรับของแถมเราก็ต้องเลือกให้อย่างดีจัดทำให้อย่างดีค่ะคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกลุ่มแม่บ้านผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกลุ่มแม่บ้านนะคะคุณลูกค้าขาจากผ้าผืนใหญ่ๆเนาะเราก็นำมาจัดทำนะคะเป็นผ้าพันคอขาวม้าสวยๆนะคะให้กับคุณลูกค้านะคะไว้ได้ใช้เนาะไว้ได้ใช้ไว้ได้ใส่นะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยเข้าดูเข้าชมรีวิวก่อนนะเข้าดูเข้าชมรีวิวก่อนได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาก่อนสั่งซื้อสินค้าก่อนสั่งซื้อสินค้าคุณลูกค้าขารบกวนนะคะคุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังก่อนนะมีให้ดูให้ชมมากกว่า 6,000 รีวิวไม่ต้องรีบสั่งซื้อคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมก่อนนะเข้าดูเข้าชมรีวิวเพิ่มเติมก่อนนะคะคุณลูกค้านะชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนพอใจนะคะในผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ089 041 6008 089 041 6008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะหรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าค่ะแล้วที่สำคัญผ้าไหมรุ่นนี้ผ้าไหมลายโคมไฟมีสีอะไรอีกบ้างเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมนะคะมีสีแดงด้วยนะ สำหรับคุณลูกค้าที่แบบว่ามีเสื้อสีแดงอยู่อยากนำไปใส่นะคะ match กับเสื้อที่มีอยู่สีแดงนะคะคุณลูกค้าค่ะสั่งซื้อผืนนี้เลยค่ะ สั่งซื้อผืนนี้ได้เลยค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีแดงผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีแดงค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยไปใส่กับเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมใส่เสื้อผ้าฝ้ายคุณลูกค้าขาสวยมากๆผืนนี้สีแดงผืนนี้สีแดงคุณลูกค้าขาดูตรงไหนคะถ้าเป็นผ้าไหมลายโคมไฟดูบริเวณหัวซิ่นแล้วก็ตีนซิ่นผืนนี้สีแดงผืนนี้สีแดงนะคะคุณลูกค้านะรับสีแดงก็แจ้งเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีนะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้าขาเก็บเงินปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มแต่ถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนคุณลูกค้าแจ้งด้วยนะถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนคุณลูกค้าแจ้งได้เลยทางร้านมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยทางร้านมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าคะสินค้าเป็นตามที่เราเห็นอยู่ด้วยกันตอนนี้สินค้าเป็นตามที่เราเห็นอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะคุณลูกค้าขาแล้วที่สำคัญเนาะคุณลูกค้าจ๋าถ้าผ้าไหมนะคะที่ทางร้านนำมาจำหน่ายนะคะที่ราคาผืนละ1 บาทเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ไม่ใช่ผ้าไหมแท้นะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวพาดูพาชมเพิ่มเติมมีผ้าไหมแท้ด้วยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3,900 บาทนะคะสำหรับผ้าไหมแท้ทอมือ3ตะกอจะจำหน่ายอยู่ที่ 3,990 บาทคุณลูกค้าเตรียม CF ไว้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้ได้เลยค่ะอีกหนึ่งสีแนะนำคุณลูกค้าขาสีม่วงค่ะอีกหนึ่งสีแนะนำสีม่วงค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้านำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยหรือว่าจะให้นุ่มตัดให้ก็ยินดีนะแต่ผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขาเลือกใช้ผ้ารุ่นนี้ราคาสุดพิเศษเพียง 1,600 บาทสำหรับงานสั่งตัดผ้าถุงงานสั่งตัดมีโอนมาจำ 1,000 บาทรวมไปถึงคุณลูกค้าต้องแจ้งรายละเอียดข้อมูลให้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นรอบเอวสะโพกหรือว่าความยาวนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้สีม่วงค่ะผืนนี้สีม่วงค่ะจะเป็นม่วงเปลือกมังคุดเป็นม่วงเข้มนะคะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะคะในราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะจากปกติ 1,490 บาทเนาะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอนุ่มผิวพรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าค่ะแนะนำบอกต่อได้เลยแนะนำบอกต่อได้เลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยคุณลูกค้านะเดี๋ยววันนี้นะคะจัดส่งสินค้าให้กับคุณพี่สำอางเนาะอยู่อำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีจ้าขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยค่ะ